ก็เขตเดิม ครอบครัวผมแน่นอนแต่ว่า ยังยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเท่าไหร่ดีครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเรื่อง เรื่องกระบวนการตรวจสอบ ไอ้ที่ที่มันเริ่มมีประเด็นมาแล้วตอนนี้ขั้นตอนมันไปถึงไหนแล้วคะ
ก็ตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบก็ ก็ปล่อยให้มันเป็นตามกระบวนการฮะก็เราในส่วนของ ในเรื่องปปงเราก็ได้ชี้แจงนะครับทำหนังสือชี้แจง แล้วก็เราชี้แจงตามข้อเท็จจริงนะครับก็ไม่ผิดที่ว่าเขามีการตั้งข้อสงสัยที่จะตรวจสอบเราแต่ว่าพอตรวจสอบไปแล้วอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจ ของทางคณะกรรมการเขาครับก็ถามว่ามีเสียกำลังใจไหมก็มี มีแบบ มีน้อยใจนิดนึงนะครับว่าทำไมพอช่วงใกล้เลือกตั้งมักจะเป็นอย่างนี้ทุกทีก็ทำความเข้าใจว่าเราก็เราก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการ นะครับเรายินดีเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบของกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเพราะว่าถ้าไม่งั้นเราก็เป็นกระแสสังคมถูกโจมตีตลอดนะครับก็เลยยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการแล้วก็ ทำดำเนินการตามกระบวนการทุกอย่างครับก็เหมือนที่ท่านธรรมนัสตอบนะฮะว่าจริงๆเราก็ผ่านกระบวนการตรวจสอบมาแล้วแล้วก็ทุกพรรคนะครับ ก็เหมือนที่ท่านธรรมนัสพูดเมื่อวานนะครับตัวเองก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ส่วนคนในพื้นที่ก็ยังมั่นใจครับว่าเราเรายังทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนถ้าสื่อเช็คดูได้ว่าผมคงเป็นคนที่ลงพื้นที่เยอะที่สุดในภาคใต้ ครับช่วยชาวบ้านอยู่ตลอดแล้วก็อยู่ใกล้ชิด ไม่เคยถือตัวเองว่าตัวเองเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คือตอนนี้ก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการในการ เป็นตัวตอบคำถามแล้วก็ส่วนตัวผมก็คงทำหน้าที่ในการเป็นผู้สมัคร นะครับแล้วก็ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปก็ได้ได้หารือกับผู้ใหญ่ในพรรคแล้วนะครับก็กังวลไหมก็ก็บอกผู้ใหญ่ในพรรคตอนแรกก็คุยกับท่าน ธรรมนัสว่าเราเนี่ยก็เป็นห่วงพี่ๆน้องๆกลัวพี่ๆน้องๆจะได้รับผลกระทบแต่ว่าท่านธรรมนัสก็ยืนยันว่ายังไงก็ให้เข้าสู่กระบวนการแล้วก็ไม่ต้องกังวลครับ